สวัสดีค่ะ มาเจอกับนัทอีกแล้วนะคะที่ Divine Soul เก้าสิบเก้า คลิปนี้เป็นคลิปความรักของชาวราศีตุลหรือท่านที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีตุลประจำวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับเพื่อนๆคนไหนยังไม่กดติดตามอย่าลืมกดติดตามนะคะ และถ้าชอบหรือถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วย การอ่าน ดวงวันนี้นะคะ เป็นการอ่านดวงแบบวงกว้างไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใครดังนั้น เรื่องราวอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างขอให้รับฟังเป็นไปในทิศทางความบันเทิงอันไหนที่เราฟังแล้วรู้สึกว่าไม่ดีต่อใจปัดไปถือว่าไม่ใช่ดวงของเรานะคะ อ่ะแล้วก็คลิปเราจะแบ่งเป็นทั้งหมดสาม part part แรกคนมีแฟน part ที่สองความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน part ที่สามคนโสดเพื่อนๆสามารถไปแตะที่เวลา time stamp ตัวเลขสีน้ำเงินที่น่าจะปักหมุดไว้ที่คอมเมนต์รวมไปถึงในรายละเอียดคลิปด้วยนะคะเพื่อข้ามไปในแต่ละสถานะที่เพื่อนๆอยากจะฟังได้เลยหรือจะฟังกันยาวๆไปเลยก็ได้โอเคเรามาเริ่มต้นที่ราศีตุล คนมีแฟนก่อน หนึ่งถึงสิบห้า สิงหาคมนี้ความรักความสัมพันธ์จะเป็นเช่นไรเรามาดูกันนะคะ เราก็ต้องขอโทษนะทุกคนที่คลิปออกช้านะคะเนื่องจากติดพายุ <laughs> พายุและและการไฟฟ้านะทุกคนต้องขอโทษด้วยนะคะอ่ามาดูกันนะ คนมีแฟนราศีตุลนะคะช่วงจังหวะนี้จะเป็นเช่นไร พอพายุมาไฟก็ดับ พอพายุไม่มาไฟก็ดับ <laughs> ก็เลยไม่รู้เหมือนกันนะทุกคนเออนอนไม่พอหลายวันแล้วนะ อ่า ราศีตุลนะคะคนมีแฟนรักและห่วงแฟนมากๆเลยนะคะแฟนเราอาจจะชอบเข้าสังคมนะช่วงจังหวะนี้เขาอาจจะเข้าสังคมปาร์ตี้อะไรเยอะแยะมากมาย นะคะเอาชีวิตไปอยู่ข้างนอกซะมากกว่านะคะแล้วก็ในเรื่องของความรักช่วงจังหวะนี้อาจจะไม่ได้ยึดติดกันและกันหมายถึงว่าอาจจะไม่ได้ควบคุม control อะไรกันและกันใครบางคนอาจจะทำตัว ลันลานะคะมีแฟนแล้วแต่ทำตัวเหมือนโสดโสดนะไปเรื่อยไม่บอกไม่กล่าวอะไรเราก็อาจจะทำให้ราศีตุลเนี่ยรู้สึกไม่พอใจในสิ่งที่เขาทำนะคะบางทีเขาอาจจะเคยบอกว่าเดี๋ยวเขาจะปรับปรุงตัวให้ดีขึ้นนะแต่ทำไมยังเป็นเหมือนเดิมนะคะอ่ะ ต่อมา The Star บางคนอาจจะดีลกับชาวราศีกุมลัคนากุมได้ด้วย แล้วก็ Queen of Wands อาจจะดีลกับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูได้ด้วยเช่นกันนะคะ The Empress อาจจะเป็นคนวันศุกร์ก็เป็นไปได้นะหรืออาจจะไม่ใช่ก็ได้มีแนวโน้มของธาตุไฟ ถึงสองใบเลย อ่ะช่วงจังหวะนี้ยังไง ราศีตุลน่ะยังไงก็เป็นที่หนึ่งในใจเขานะคะในสิ่งที่เขาคิดนะคุณเป็นที่รักของเขาแล้วคุณก็คือที่เขาสัมผัสได้คือเขารู้ว่าราศีตุลน่ะรักเขานะรักแบบไม่มีเงื่อนไข รักด้วยความเมตตาจริงๆอะนะคะ เป็นคนรักที่ดี ที่เขารู้สึกได้นะ ที่เขาสัมผัสที่เขาคิดนะคะ เขาปรารถนานะคะ ที่จะอยากให้ความรักของพวกเราเนี่ย กลับมาเจอกันอีกครั้ง หรือกลับมาคืนดีอีกอีกครั้งนะ ไม่ว่าพวกเราจะมีปัญหาอะไร จริงๆในใจเขาอาจจะอยากชวนราศีตุลไปดินเนอร์ ไปกินข้าว หรือไปอยู่ท่ามกลางบรรยากาศที่โรแมนติกนะคะ ไปเที่ยวที่ไหนก็ได้ อาจจะเป็นในส่วนของธรรมชาติก็ได้นะคะ หรือว่างานเลี้ยงก็ได้อะมีแนวโน้มสำหรับบางคนอาจจะได้ไปท่องเที่ยวด้วยกันหรือเปล่านะ แต่แบบสี่ถ้วยเห็นตรงนี้ก็รู้สึกว่าคุณอาจจะไม่พอใจนะ ในในสิ่งเหล่านั้นอ่ะก็มองว่ามันอาจจะยังไม่ถึงเวลาเนาะ สำหรับบางคนอาจจะมีเรื่องระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องก็เป็นไปได้ ทีนี้ยังไงนะคะ ช่วงจังหวะนี้ในเรื่องของความรักเอง ตัวเขาก็อาจจะมีงานยุ่งนะคะ กับคนคนนี้อาจจะมีงานยุ่งหรือมีภารกิจอะไรที่เขาจะต้องไปทำนะคะ เขาก็เหมือนแบบเอออยู่ข้างนอกมากกว่า อยู่กับสังคมมากกว่า หรือไปเห่อกับเรื่องราวสังคม เรื่องราวของการงานอะไรที่มากกว่านะคะ แต่ในเรื่องหัวใจก็ต้องบอกว่าเขายังมีไฟอยู่อยู่ที่เราอยู่นะ ราศีตุล บทสรุปความสัมพันธ์ ครึ่งแรกนี้นะคะ Judgment Queen of Pentacles บางคนอาจจะดีลกับชาวธาตุดินมังกรพฤษภกัน หรืออาจจะเป็นชาวธาตุลมนะคะ มิถุนตุลกุมได้ด้วย ความสัมพันธ์ในช่วงจังหวะนี้นะคะ จริงๆแล้วมันเหมือนแบบราศีตุลน่ะ ตื่นรู้แล้วเกี่ยวกับเรื่องของความรักนะคะ อาจจะปลดล็อกจากเรื่องราวบางอย่าง เรื่องราวที่เราอึดอัดใจนะ คุณอาจจะได้รับการติดต่ออะไรจากเขา คำสัญญาหรืออะไรใดๆก็ตามนะคะ ที่มีเข้ามาหรือบางทีเราอาจจะปลดล็อกด้วยตัวเราเอง เราทำความเข้าใจกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นเองนะคะ การติดต่อจากเขาที่ห่างหายไปโอเคคุณได้รับนะคะ ช่วงจังหวะนี้อยากจะใจนิ่งใจเย็นไม่อยากจะคิดอะไรเยอะนะคะอ่ะสำหรับบางคนราศีตุลอาจจะมีปัญหาหลายอย่างก็เป็นไปได้ การงาน การเงิน หรือเรื่องราวใดที่เราจะต้องแก้ไขนะคะ รวมไปถึงในเรื่องราวของความรัก เราก็อาจจะรู้สึกว่าเหนื่อยนะที่จะต้องต่อสู้อย่างนี้นะคะ ช่วงจังหวะนี้เราอาจจะรู้สึกอึดอัดใจในเรื่องราวที่เราไม่ได้เป็นผู้ก่อนะคะ มีคนเขาทำให้เราอึดอัดใจนะอาจจะเป็นเขานะคะ เขาอาจจะสร้างประเด็นหรือทำอะไรเรื่องราวบางอย่างนะคะ ที่ทำให้ราศีตุลรู้สึกว่าอ่ะฉันเพิ่งปลดล็อกมา เธอมาทำเรื่องอีกแล้วหรออะไรอย่างเงี้ยนะ เธอมาสร้างปัญหาให้ฉันอีกแล้วหรอนะคะอ่ะมองว่าสำหรับคนนั้นบางทีช่วงจังหวะแรกๆอาจจะมีการติดต่ออะไรเข้ามา มันก็ทำให้ราศีตุลรู้สึกเบาใจชื่นใจนะคะ แต่เหมือนแบบพฤติกรรมเขาก็จะไปเห่อสังคม การงานเข้าสังคมไปสังสรรค์อะไรใดๆนะคะ มันก็เลย ทำให้เหมือนมันย้อนกลับมาอีกแล้วอะสำหรับราศีตุลนะนะช่วงจังหวะนี้ก็เลยอาจจะรู้สึกอึดอัดใจนิดนึงนะคะ เกี่ยวกับคนของเรา ทีนี้มาดูในส่วนของข้อความนะคะ ว่าถ้าเขาคนนั้นมีอะไรอยากจะบอกกับราศีตุลเขาจะบอกว่าอย่างไร เราไม่ได้มีคนอื่นเราแค่เหนื่อยกับการทะเลาะกันด้วยเรื่องเล็กน้อยต่อมาค่ะ เราเปิดโอกาสให้ตัวเราเองได้เจอคนอื่นๆบ้างเธอเองก็ควรจะเปิดโอกาสของเธอด้วยเช่นกันต่อมาค่ะ เธอรู้ไหมว่าตอนที่เธอไม่งอแงเธอน่ารักมากเลยอ่าช่วงจังหวะนี้สี่ถ้วยก็ยังงอนมากนะอืม ต่อมา ไพ่นางฟ้านะคะความรักราศีตุลคนมีแฟนนะคะ หนึ่งถึงสิบห้า สิงหาคมนี้จะเป็นเช่นไรขอหนึ่งใบ Love yourself first ใดๆก็ขอให้รักตัวเองก่อนนะคะถ้าความรักในครั้งนี้มันไม่ได้มาทำร้ายหรือทำลายเรานะ อ่าคุณก็ไปต่อนะคะแต่ถ้าความรักในครั้งนี้มันมาทำร้ายหรือทำลายคุณมันมาฉุดรั้งอะไรบางอย่างคุณนะในทางที่เจริญเติบโตงอกงามนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องหน้าที่การงานอาชีพหรือแม้กระทั่งในเรื่องของการเงินนะคะอันนี้ หรือ การทำร้ายอะไรอีกอะทำร้ายจิตใจ ทำร้ายร่างกายนะคะ ถ้าความรักในครั้งนี้มันเป็นโหมดที่ไม่ดีนะสำหรับราศีตุลนะคุณจำเป็นจะต้องกลับมา หันมารักตัวเองใส่ใจตัวเองนะคะเพราะว่าเรื่องราวบางอย่างเราไม่ได้ก่อเราไม่ได้ทำแต่มีคนทำนะใครบางคนผิดซ้ำแล้วซ้ำเล่านะทำให้ราศีตุลอึดอัดใจหรือบางคนสร้างหนี้สินให้ราศีตุลต้องชดใช้ก็มีนะสำหรับบางคนนะคะเหมือนเอาภาระมาให้ก็มีอ่ะสำหรับ สำหรับบางคนนะถ้าเป็นกรณีแบบนี้คุณต้องกลับมา รักตัวเองแล้วต้องกลับมาดูแลตัวเองนะคะก็ขอให้ราศีตุลคนมีแฟนมีความสุขสมหวังในความรักเดี๋ยวเรา move on ไปที่ราศีตุลความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ move on มาที่ราศีตุลความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน หนึ่งถึงสิบห้า สิงหาคมนี้ความรักความสัมพันธ์จะเป็นเช่นไรเรามาดูกันนะคะ คิดถึงเขาจนท่วมท้นนะคะสำหรับบางคนอาจจะอยู่ห่างไกลกัน คนคนนั้นอาจจะอายุน้อยกว่าราศีตุลก็เป็นไปได้นะคะมีแนวโน้มของ อิทธิพลชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูหรืออาจจะเป็นกลุ่มชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนรวมไปถึงราศีกันลัคนากันได้ด้วยเช่นกันนะคะช่วงจังหวะนี้ เราคิดถึงเขา คนคนนั้นนะคะซึ่งคนคนนั้นบางทีเขาอาจจะเริ่มต้นทำงานอะไรใหม่ๆก็เป็นไปได้หรือไปโรงเรียนอะไรใหม่ๆก็ได้หรือบางทีเรากับเขาเนี่ยอาจจะรู้จักกันในที่ทำงานที่เรียนก็เป็นไปได้นะคะมีแนวโน้มของความใกล้ชิดกันการที่ยัง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อ่า เห็นพ้องต้องกันรู้สึกอบอุ่นใจนะคะ แต่มันมี The Hermit ที่เกิดขึ้น มันเหงานะคะ อาจจะมีการช่วงจังหวะบางช่วงอาจจะขาด การติดต่อสื่อสารกันไปนะคะ ไม่ค่อย ไม่ค่อยสื่อสารกันเท่าที่ควรนะ นะ มีอะไรเกิดขึ้นอีก คนคนนั้นอาจจะเห่อเรื่องงานนะคะ เขาอาจจะเป็นจุดเด่น มีแต่คนให้ความสนใจ เขาอาจจะมี เอฟ ซี เยอะเนาะ อ่า แต่เขาก็รู้สึกนะว่าราศีตุลเนี่ย เป็นคนที่ใช่ เป็นคนที่รักเขานะคะ เหมือนจะเป็นคู่รักกันได้เลยในอนาคตนะคะ อ่า มองจากแบบนี้นะคะ แต่ว่ามันเหมือนมีอุปสรรคอะไรที่ขวางกั้นระหว่างคุณกับเขาอยู่ นะ เลยอาจจะทำให้มาหาช้าหรือติดต่อช้านะคะ เป็นไปได้เนาะ สิ่งที่ขวางกั้น หรือสำหรับบางคนที่ไม่ชัดเจน เราอาจจะเคยเป็นครอบครัวกันมาก่อน เป็นแฟนกันมาก่อน แล้วก็เลิกลากันนะคะ ในความสัมพันธ์เอง มันเป็นเรื่องที่อึดอัดใจ มันอาจจะมีปัญหาอะไรบางอย่าง หรือบางทีมันเป็นความรักที่ไม่ อ่า บอกใครไม่ได้อะ ไม่กล้าเปิดเผย บอกให้ใครรู้นะคะ เรื่องราวระหว่างเรากับเขา ในช่วงจังหวะนี้จะมีการติดต่อสื่อสารพูดคุยกันและกันนะคะ ทีนี้ในฝั่งราศีตุลเนี่ย จะมีพลังงานแห่งความรัก การรอคอย การคิดถึง การห่วงใยคนคนนั้นเยอะนะคะ เต็มเปี่ยมพลังงานนะมันอยู่ที่เรานะ อืม แล้วก็ช่วงจังหวะนี้ โอเค มันอาจจะหมายถึงความห่างไกล การรอคอยนะคะ แต่ว่าจะมีการติดต่อสื่อสารเข้ามานะทุกคน สำหรับบางคนอาจจะห่างไกลกันก็ได้ หรือว่าเวลาพบเจอกันเนี่ยมันยากนะคะ มันอาจจะมีอุปสรรคอะไรอยู่นะ อาจจะเป็นเรื่องของหน้าที่การงานภารกิจของใครบางคนนะ มันก็เลยอาจจะเงียบๆนิดหนึ่งนะ ช่วงจังหวะนี้ถ้ามีการติดต่อพูดคุยก็อาจจะน้อยกว่าช่วงที่ผ่านมานะคะ เงียบๆนะ แต่ว่ายังไงราศีตุลก็รักนะคะ อ่า แล้วก็ทางนู้นก็พยายามที่จะติดต่อมาเหมือนกัน ประมาณนี้ ทีนี้มาดูข้อความนะคะ ถ้าเขามีอะไรอยากจะบอกราศีตุลเขาจะบอกว่าอย่างไร เราไม่อยากสูญเสียอิสรภาพที่เรามีอยู่ในตอนนี้ เราไม่ได้มีคนอื่น เราแค่เหนื่อยกับการทะเลาะกันด้วยเรื่องเล็กน้อย เราขอโทษถ้าเราเคยทำให้เธอรู้สึกแย่เสียใจหรือแม้แต่กระทั่งเสียน้ำตาเพราะเรา โอเค ความรักราศีตุลคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน หนึ่งถึงสิบห้า นี้จะเป็นเช่นไรมาดูกันนะคะ Free yourself ปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระนะคะ ถึงเวลาที่ คุณจะต้องเลิกกักขังตัวเองนะคะ เลิกกักขังเขาด้วยนะ ปล่อยให้หัวใจเป็นอิสระ ปล่อยให้หัวใจได้ทำงานแล้วก็โบยบินอีกครั้งหนึ่งนะคะ การที่เราคอยแต่คิดถึงคนคนนั้นเยอะจนเกินไปบางทีเรา เราอาจจะเศร้าก็ได้นะ มันก็เลยจะอยู่ในโหมดเศร้าจนเกินไปนะคะ ดังนั้นเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในสังคม เข้าไปอยู่ในกิจกรรมที่ตัวเองชื่นชอบนะคะ สิ่งไหนที่เราชอบ สิ่งไหนที่เติมพลังในความสุขให้กับเรานะคะ เพราะว่ามันเหมือนช่วงจังหวะนี้เราอาจจะกักขังตัวเอง เพราะว่าเราจดจ่อแค่เขาคนเดียวนะคะ บางคนก็ต้องบอกว่าอาจจะมีในเรื่องของระยะทางที่ห่างไกลกันเนี่ย เลยเป็นอุปสรรค ชิ้นโตนะที่มาหากันยากนะคะ หรือบางคนเนี่ยอยู่ใกล้กันแต่ภารกิจมันเยอะนะ ทำงานแป๊บๆมันก็มืดมันก็ค่ำแล้วก็ไม่ได้ติดต่ออะไรอย่างนี้นะคะ กลายเป็นว่าพลังงานมันจะมาตกที่ราศีตุลนะคะ เราจะ มันจะดาวๆลงมาเองอะนะ ดังนั้นต้องปลดปล่อยให้ตัวเองเป็นอิสระนะคะ ไปทำอะไรที่เราชื่นชอบไปวิ่งเล่นไปเที่ยวอะไรอย่างนี้ได้ด้วยนะคะ เพราะบางทีเนี่ยเครียดมากๆทำอะไรอะกิน <laughs> ลงพุงนะเนี่ยนะ เออไม่ใช่ นะ คุณเขาเรียกว่าคุณนะมีเสน่ห์นะ ราศีตุลนะมีเสน่ห์ดึงดูดเกี่ยวกับเรื่องของความรักนะคะ ดังนั้นบางทีอย่าไปจำกัดเราแค่เขาคนเดียวนะ เพราะตอนนี้มันอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ชัดเจนใช่ไหม คุณจงวิ่งออกไปหาในสิ่งที่มันดีที่สุดอะสำหรับคุณนะคะ ก็ขอให้ราศีตุลคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนมีความสุขสมหวังในความรัก เดี๋ยวเรา move on ไปที่คนโสดค่ะ move on มาที่ราศีตุลคนโสด หนึ่งถึงสิบห้า สิงหาคมนี้ความรักความสัมพันธ์จะเป็นเช่นไรเรามาดูกันนะคะ คนโสดบางคนเพิ่งอกหักมานะคะ อยากพักก่อนยังไม่พร้อมที่จะมีใครนะคะ อ่าแล้วก็ บางคนอาจจะมีหน้าที่การงานหรือการเงินที่จะต้องควบคุมหรือปัญหาอะไรบางอย่างนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งในเรื่องของหัวใจมันอาจจะเป็นเรื่องที่ยุ่งยากสำหรับเรานิดหนึ่งนะ บางคนงานงานเยอะนะคะ ต้องบอกอย่างนี้ แล้วก็ช่วงจังหวะนี้ถ้ามีเข้ามาเกี่ยวข้องอาจจะเป็นชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์หรืออาจจะเป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูได้ด้วยนะคะ รวมไปถึงชาวธาตุน้ำ กรกฎพิจิกมีนได้ด้วย อาจจะมีการได้รู้จักเพื่อนใหม่ๆคนใหม่ๆที่เกี่ยวข้องกับการเรียน การทำงาน หรือการติดต่อสื่อสารช่องทางอื่นๆได้ด้วยเช่นกันนะคะ มีใครบางคนที่เข้ามา อาจจะอายุน้อยกว่าหรือมากกว่าได้ด้วยนะคะ แล้วก็ช่วงจังหวะนี้เหมือนราศีตุลเองอาจจะเป็นศิลานีเป็นที่ปรึกษาให้กับใครนะคะ แต่หัวใจตัวเองนะแย่เหลือเกิน <laughs> หัวใจตัวเองก็ยังเอาไม่รอดนะ แต่ก็ยังต้องคอยแบบแนะนำปลอบประโลมคนรอบข้างหรืออะไรใดๆนะคะ ก็มองว่าพลังงานอบอุ่นในตัวเราน่าจะยังมีเหลือเผื่อแผ่ให้กับคนอื่นนะคะ แต่ถ้าไม่มีเหลือเผื่อแผ่ให้แสดงว่ามีใครบางคนที่เขาอยากเผื่อแผ่ในเรื่องของความอบอุ่นให้กับราศีตุลนะเนี่ย อ่ะ มาดูต่อนะคะ คนโสดยังไง อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างภาษา หรือคนที่อายุมากกว่า คนที่ทำงานราชการ หรืออาจจะเป็นคนที่ทำงานอะไรก็ได้นะคะ ที่เป็นลักษณะเป็นผู้นำธุรกิจของตัวเองก็ได้เนาะ อาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรานะคะ คนไกลเนี่ยมีอิทธิพลมากๆเลย The Tower เกิดขึ้น การเปลี่ยนแปลงอะไรนะคะ แล้วก็ในตัว The Tower เนี่ยเป็นอะไรนะ คนวันอังคารนะคะ อ่า The Tower อาจจะเป็นคนวันอังคารได้ด้วยเช่นกันนะ แปดถ้วยความรักที่ห่างไกล ความรักที่ ออกตามหาสิ่งที่ใช่มากกว่า อืม ช่วงจังหวะนี้เหมือน มีใครบางคนที่เข้ามาแต่มันก็ถูกเปลี่ยนผันเปลี่ยนแปลงไป โอ้ The Sun นะคะ คนเกิดวันอาทิตย์ได้ด้วย คนที่อายุน้อยกว่าได้ด้วยนะคะ อ่ะ ช่วงจังหวะนี้ มองว่ายังอยู่ในช่วงฮีลใจ รักษาบาดแผลหัวใจนะคะ รอให้หัวใจมันฟื้นเต็มที่นะคะ อ่ะ มองว่าช่วงครึ่งแรกนี้หัวใจเรา มันอาจจะมีใครบางคนที่เข้ามาแต่ มันก็ยังไม่ใช่ไทม์ไลน์ที่เหมาะสมนะคะ เพราะว่า เพิ่งเจ็บตัวเจ็บใจมาหมาดๆนะคะ เพื่อนใหม่หรืออะไรใครบางคนเข้ามามันหวั่นไหวใช่ แต่สุดท้ายก็เหมือน มันมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างที่เกิดขึ้นนะคะ The Tower เรื่องราวมันพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปนะคะ ออกตามหาสิ่งที่ใช่มากกว่า หรือบางทีความรักที่เข้ามาช่วงจังหวะนี้ ถ้าดีหน่อยก็คือเป็นความรักที่เป็นทางไกลนะคะ อันนี้ดูดูเหมือนมันมีแววมากมากกว่านะคะ อ่า มีโอกาสพบเจอนั่นแหละ มีโอกาสพบเจอความรักครั้งใหม่ใครบางคนที่คิดว่าใช่นะคะ ความรัก กำลังใกล้จะสมความปรารถนารอแค่เวลาที่เราจะพบเจอกันนะ ถ้าใครมีคนที่เข้ามาแล้วเป็นทางไกลมีแนวโน้ม มีแนวโน้มที่เหมือนหัวใจเราอาจจะตรงกันน่ะ แต่มันมีอุปสรรคในเรื่องของระยะทางนะคะ แต่ถ้าเราไม่มีคนทางไกลอะไรใดๆที่เข้ามา มันหมายถึงว่าช่วงจังหวะนี้ เราฮีลใจตัวเราเอง นะ ฮีลใจจนแข็งแกร่งอะ เพื่อ ลุยต่อในซีซั่นหน้าเนี่ยนะ <laughs> ครึ่งหลังเนี่ยก็ก็คือถึงจะพร้อมที่จะเปิดใจที่จะมีความรักในครั้งใหม่นะคะ The Star เพราะว่า The Star ในเรื่องของความรักเองมันก็มันก็ยังไม่ได้ที่จะสมหวังนะ มันคือเหมือนเรารอนะคะ เรารอเราเฝ้าอธิษฐานให้ได้พบเจอกัน ให้ได้พบเจอใครนะคะ อ่า ประมาณนั้น แต่ก็มองว่าราศีตุลคนโสดจะสร้างกำลังใจขึ้นมาได้ในช่วงครึ่งแรกนี้นะคะ ถึงโสดแต่ก็สวยอะทุกคนประมาณนั้นแหละนะ กำลังใจทุกอย่างมาดี พร้อมลุยในครึ่งหลังสิงหาคมนี้นะคะ อ่ะ มาดูในไพ่นางฟ้านะคะ ความรักราศีตุลคนโสดจะเป็นเช่นไร หนึ่งถึงสิบห้า สิงหาคมนี้นะคะ Worth waiting for มันคุ้มค่าแก่การรอคอยเห็นไหมบอกแล้ว มันคุ้มค่าแก่การรอคอยนะคะ บางอย่างไม่ต้องไปเร่ง เมื่อถึงเวลาที่ใช่นะ เวลาที่เหมาะสม คนที่ใช่จะมาในเวลาที่เหมาะสมนะคะ คนที่ไม่ใช่ไปเร่งเท่าไหร่ มันก็มันก็ไม่ได้นะอ่าแต่คนที่ใช่เขาจะมาในเวลาที่เหมาะสมนะ ช่วงจังหวะนี้ไปทำตัวให้สวยๆนะทำตัวให้หล่อๆนะคะ ดูแลตัวเองให้ให้ดีๆ ฟื้น พักฟื้นเยียวยา ร่างกายและจิตใจตัวเองเคลียร์ให้ได้นะ มองว่าคุณจะเคลียร์ energy เก่าได้ แล้วกลับมาสดใสปิ้งปิ้งปิ้งนะคะ ทีนี้ สิบหก อี พี อี พี สิบหก ถึง สามสิบเอ็ด สิงหา แล้วมาเจอกันใหม่นะ คนโสดราศีตุล ขอให้ราศีตุลคนโสดมีความสุขสมหวังในความรัก เดี๋ยวเรา move on ไปที่คนโสดราศีตุลที่มีคนแอบชอบอยู่ในใจค่ะ move on มาที่ราศีตุลคนโสดที่มีคนแอบชอบอยู่ในใจ หนึ่งถึงสิบห้า สิงหาคมนี้จะเป็นเช่นไรเรามาดูกันนะคะ คนโสดที่มีคนแอบชอบอยู่ในใจ คุณอาจจะเป็นคนวันพฤหัสก็ได้นะ หรือเขาคนนั้นอาจจะเป็นคนวันพฤหัส <laughs> ก็เป็นไปได้นะคะ เออ เขาอาจจะเป็นชาวธาตุน้ำ กรกฎพิจิกมีนได้ด้วย หรือคนที่อายุน้อยกว่า บางคนแอบชอบคนเก่าได้ด้วยนะคะ มีแนวโน้มของความอายุน้อยกว่าเนี่ย เขาอาจจะอายุน้อยกว่าเราก็เป็นไปได้ ช่วงจังหวะนี้ราศีตุลนะรู้สึกว่าไม่ได้รับการเหลียวแลจากเขาเลย เขาไม่สนใจใส่ใจฉันเลยนะคะ เออ ในขณะที่ที่เราเนี่ยให้ความสำคัญกับเขานะ แล้วช่วงจังหวะนี้ราศีตุลบางคนอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการงานหรือการเงินก็ได้ มันก็เลยรู้สึกว่านอยไปซะทุกสิ่งทุกอย่างนะ ทั้งๆที่บางทีเขาอาจจะให้ความสนใจเราอยู่ก็ได้นะ แต่เราเหมือนแบบอันธพาลครองเมืองอะ <laughs> พออันหนึ่งมัน มันรู้สึกดาวมันนอย แล้วเราก็เลยแบบไปจี้จุดให้มันแบบนอยไปกันใหญ่เลยแบบนี้ก็เป็นไปได้นะ อ่ะ มาดูต่อนะ เรากับเขาอาจจะห่างไกลกันนะคะ หรือบางทีเราอาจจะรู้จักกัน ยังไม่ได้สนิทชิดเชื้อกันเท่าไหร่ อาจจะรู้จักจากหน้าที่การงาน หรือการไปประชุมสัมมนา การเข้ากิจกรรมอะไรใดๆนะคะ การเรียนแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าสังคมอะไรก็ได้ ซึ่งมันเหมือนแบบ ยังยังห่างไกลกันหรือว่าเราทั้งสองคนอาจจะมีภารกิจอะไรที่ต้องทำแล้วมันห่างไกลกันนะ Page of Swords ธาตุลมมิถุนตุลกุมเขาอาจจะเป็นมิถุนตุลกุมก็ได้หรือบางทีนี่เป็นอิทธิพลของชาวราศีตุลเองนะราศีตุลลัคนาตุลเองก็เป็นไปได้นะคะ ช่วงจังหวะนี้เวลาที่เขาคนนั้นคุยกับคุณเนี่ยเขารู้สึกว่าราศีตุลเนี่ย เหมือนเอาแน่เอานอนไม่ได้นะคะบางทีก็คุยกันงงแงงงงแงงแล้วก็หงุดหงิดกันนะอ่าเป็นแบบนั้นนะคะเออ จริงๆก็เหมือนคือคุณจะเป็นมีอะไรงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งอยู่บ่อยๆอ่ะเหมือนชวนเขาคุยหรืออะไรใดๆนะคะส่งข้อความส่งนู่นนี่ไปแล้วก็บางทีก็ไปทะเลาะกับเขาก็มีนะอืม แล้วสำหรับบางคนอาจจะอายุมากกว่าเขาแต่เขารู้สึกว่าคุณน่ะเด็กกว่าเขานะ <laughs> นะแล้วก็จังหวะนี้นะคะเขาก็รู้สึกว่าในความสัมพันธ์ของเราก็ยังพูดคุยกันโต้ตอบกันดีนะหรือว่า มันอาจจะมีการพัฒนาอะไรก็ได้เนาะช่วงจังหวะนี้ความรู้สึกระหว่างเรากับเขา มันเป็นช่วงที่ลองคุยกันลองปรับจูนเข้าหากันนะนี่คือความคิดของเขานะเราทั้งสองอาจจะห่างไกลกันจริงๆก็ได้อาจจะอยู่คนละประเทศกันก็ได้หรือห่างไกลซึ่งพื้นที่กันและกันนะคะหรือมีความต่างอะไรกันหรือเปล่านะเออแล้วก็ บางคนอาจจะดีลกับชาวราศีธนูลัคนาธนูได้ด้วยเช่นกันนะคะ บทสรุปช่วงนี้ยังไงนะคะ บางคนอาจจะดีลกับคนวันศุกร์นะคะหรือเราอาจจะเป็นคนวันศุกร์ก็ได้อิทธิพลธาตุไม้ อิทธิพลธาตุไฟไพ่ไม้ อิทธิพลธาตุไฟเมษสิงห์ธนูราศีพฤษภลัคนาพฤษภได้ด้วยธาตุดินมังกรพฤษภกันได้ด้วยเช่นกันนะคะช่วงจังหวะนี้ ระหว่างเรากับเขาเนี่ยความสัมพันธ์มันค่อยเป็นค่อยไปนะคะยังหวังผลกันได้แล้วก็บางคนอาจจะยังสร้างเนื้อสร้างตัวอะไรใดๆอยู่นะคะอาจจะโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องของการสร้างสร้างเงินเนี่ยนะ หาเงินหาทองเพื่อให้มันเป็นปึกแผ่นมากมากขึ้นเรื่อยๆนะคะความรักความสัมพันธ์ยังพูดคุยกันได้ยังให้คำปรึกษากันและกันนะช่วงจังหวะนี้ถ้ามี การนิ่งการอะไรเกิดขึ้นก็ให้รู้ไว้เลยว่าโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องเงินทั้งคู่เลยนะทั้งสองฝ่ายเลยนะมองว่าในความรัก ช่วงนี้ ครึ่ง แรกนี้นะคะให้ระวังแค่ราศีตุลอย่าไปจี้จุดอย่าไปนอยตัวเองนะคะเพราะว่าเราอาจจะรู้สึกเกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องงานหรืออะไรใดๆแล้วเราจะอันธพาล มาถึงเรื่องของหัวใจนะคะอ่ะก็ต้องบอกว่ากับคนคนนั้นก็คือเขายังให้โอกาสที่จะเรียนรู้กับเราอยู่นะคะยังทำความรู้จักกันอยู่อ่ะ นะมันก็ยังสามารถที่จะพัฒนาต่อยอดได้ อ่ะทีนี้มาดูในส่วนของข้อความนะคะ ข้อความถ้าเขาคนนั้นมีอะไรอยากจะบอกราศีตุลเขาจะบอกว่าอย่างไร เราไม่ได้เข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์ใดๆจากเธอเลย ต่อมาค่ะ เปิดโอกาสให้เราได้เป็นฝ่ายเข้าหาเธอบ้าง ต่อมาค่ะ เราเลือกเธอนะ และเราก็ต้องการเธอมาก นี่ <laughs> อ่ะ มาดูไพ่นางฟ้านะคะ ไพ่แองเจิลจะว่ายังไง ราศีตุล คนโสดที่มีคนแอบชอบอยู่ในใจ หนึ่งใบค่ะ Give your relationship a chance ให้โอกาสในเรื่องความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ ไม่ว่าจะให้โอกาสเขาหรือให้โอกาสคุณก็ตามนะคะ เพื่อให้หัวใจมันได้ทำงานอีกครั้งหนึ่ง สำหรับบางคนอาจจะน้อย อาจจะด้อยค่าตัวเอง ว่าฉันไม่คู่ควรไม่เหมาะสมที่จะมีความรักอีกต่อไป ปิดประตูหัวใจตัวเองไปซะงั้นก็มี หรือเราอาจจะคิดว่าเราไม่เหมาะสมกับเขา เราก็เลยหลบหน้าหลบตาเขานะคะ ไม่อยากไปเผชิญโลก ไม่อยากไปสนใจเขาแล้วอะไรประมาณนี้ เขาถึงบอกว่าอะไรนะ เปิดโอกาสให้เราได้เป็นฝ่ายเข้าหาเธอบ้างนะคะ เพราะบางคนอาจจะก้มหน้าเดินหนีไป เพราะว่ารู้สึกว่าตัวเราเอง ราศีตุลอาจจะคิดตัวเราเองไม่เหมาะสมกับเขา ไม่เหมาะสมที่จะมีความรัก เราคงไม่สมหวังหรอกนะคะ ไพ่ใบนี้มาบอกให้คุณเปิดโอกาสให้กับตัวเอง แล้วก็เปิดโอกาสให้กับคนที่คุณชอบ หรือใครบางคนที่เขาชอบคุณได้เข้ามาทำให้หัวใจคุณเนี่ยได้ทำงานอีกครั้งหนึ่งใน <laughs> ขอให้ราศีตุล คนโสดที่มีคนแอบชอบอยู่ในใจมีความสุขสมหวังในความรักแล้วมาเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ